ลองนึกภาพตามนะครับ กลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่เว่งหวาง มีเรือใบขนาดใหญ่ลำหนึ่ง ลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ใบเรือยังค้างอยู่ เหมือนพร้อมจะแล่นต่อไปข้างหน้า แต่บนดาดฟ้ากลับว่างเปล่า ไม่มีเสียงคน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆ เลย นี่คือภาพจริงที่ลูกเรือลำอื่นไปเจอเรือแมรี่ เซเลสต์ในเดือนธันวาคม ปี 1872 ครับ
มันเป็นฉากที่เหมือนหลุดมาจากหนังเขย่าวขวัญเลยนะคะ คือเรืออยู่ในสภาพที่เกือบจะสมบูรณ์ สินค้าเต็มลำเสบียงอาหารกับน้ำดื่มพอสำหรับเดินทางในทะเลได้อีกครึ่งปี แต่ว่ากัปตันภรรยาลูกสาววัย2 ขวบ แล้วก็ลูกเรืออีก 7 คน รวมเป็น 10 ชีวิต หายไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เหลือไว้แค่เรือเปล่าๆ กับปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเดินเรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ไม่ใช่แค่ไล่เรียงเหตุการณ์ แต่เราจะพยายามเข้าไปอยู่ในความคิดของคนบนเรือ ว่าอะไรที่มันกดดัน จนทำให้กัปตันที่เก่าประสบการณ์ ตัดสินใจพาทุกคนสละเรือที่ยังดีอยู่ลำนี้
ไปจนถึงชะตากรรมสุดท้ายของเรือที่ถูกขนานนามว่า เรือต้องคำสาป
เรื่องมันเริ่มจากไหนครับ
ยน 1872 เรือ Mary Celeste ออกเดินทางจากนิวยอร์ก ปลายทางคือเจนัวอิตาลี สินค้าที่บรรทุกไปก็คือแอลกอฮอล์อุตสาหกรรม 1,701 บาร์เรล
คนที่คุมเรือคือกัปตันเบนจามินบริกส์ซึ่งเป็นกัปตันที่เก่ามากประสบการณ์คนหนึ่งเลย แถมยังเป็นเจ้าของเรือร่วมด้วย เขามั่นใจในการเดินทางครั้งนี้มาก ถึงขนาดพาภรรยาซาร่า กับลูกสาวตัวน้อยโซเฟียวัย2 ขวบมาด้วย
อืม
ส่วนลูกเรืออีก 7 คนก็คัดมาแบบโปรไฟล์ดีเยี่ยมทุกคน มีบันทึกบอกว่าเป็นลูกเรือชั้นหนึ่งและรักสงบ
คือทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบมากสำหรับการเดินทางข้ามแอตแลนติก
ใช่ครับ
แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือ หลังจาก Mary Celeste ออกเดินทางได้ 8 วัน ก็มีเรืออีกลำชื่อเดแครเทียออกเดินทางจากท่าเรือเดียวกัน ตามเส้นทางที่คล้ายๆกันเลยค่ะ กัปตันเรือลำนี้ชื่อเดวิดมอร์เฮลส์ซึ่งบางแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นเพื่อนกับกัปตันบริกส์ด้วยซ้ำ
แล้วเรือลำนี้เองที่กลายเป็นผู้ค้นพบเรื่องราวทั้งหมด วันที่ 4 ธันวาคม เกือบ1 เดือนหลังจาก Mary Celeste ออกเดินทาง ลูกเรือของไดเกรเทียก็เหลือบไปเห็นเรือลำหนึ่งลอยอยู่อย่างไร้ทิศทาง
ใช่ค่ะ ห่างออกไปประมาณ 6 ไมล์ ลักษณะการแล่นมันแปลกๆ เหมือนไม่มีคนควบคุม
ไม่มีคนคุม
กัปตันมอร์เฮาส์พยายามส่งสัญญาณอยู่พักใหญ่เลย แต่ก็ไม่มีการตอบรับ พอเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นเลยว่าบนดาดฟ้าไม่มีใครสักคน
โห
เขาเลยตัดสินใจส่งต้นหนากับลูกเรืออีก2-3คนพายเรือแลกข้ามไปดู แล้วสิ่งที่พวกเขาเจอมันทั้งน่าขนลุก แล้วก็ น่าสับสนปนเปกันไปหมดเลยค่ะ
สภาพบนเรือเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น ผมนึกภาพตามแล้วยังรู้สึกเย็นวาบเลย
เหมือนเป็นภาพที่ขัดแย้งกันเองสุดๆค่ะ อย่างแรกคือ ใบเรือบางส่วนฉีกขาด เชือกโยงระยางบางเส้นขาดแล้วก็ห้อยอยู่ข้างเรือ ในท้องเรือมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ3 ฟุตครึ่ง
3 ฟุตครึ่งนี้เยอะไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเรือไม้ในยุคนั้นค่ะ ไม่ได้อันตรายอะไร
อ๋อครับ
แต่ที่แปลกคือปั๊มน้ำ1ใน2ตัว ถูกถอดชิ้นส่วนวางไว้บนดาดฟ้า เหมือนมีคนกำลังพยายามซ่อมมันอยู่
เดี๋ยวนะครับ แล้วของล่ะครับของบนเรือเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นโจรสลัดของมีค่าก็น่าจะหายไปหมดแล้วสิ
ประเด็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ของมีค่าส่วนตัวของลูกเรือทุกคนยังอยู่ครบ
ครบเลยเหรอครับ
ครบเลยค่ะ เสื้อผ้ากล่องไม้ส่วนตัวเงิน หรือแม้กระทั่งไปป์ที่ยังวางอยู่รอให้เจ้าของกลับมาสูบ สินค้าแอลกอฮอล์ 1,701 บาร์เรล ก็ยังอยู่เกือบครบ มีแค่ 9 ถังที่ว่างเปล่า
อืม
เสบียงอาหารและน้ำดื่มก็ยังเต็มพิกัด อยู่ได้อีก 6 เดือนสบายๆเลย
ผมไม่เข้าใจเลยคือ ถ้าจะหนีแบบรีบร้อนของมันก็น่าจะกระจัดกระจายสิครับ แต่นี่ของยังอยู่เรียบร้อย แต่สิ่งที่ควรจะอยู่กับเรือกลับหายไป
ใช่ค่ะ สิ่งที่หายไปคือของที่จำเป็นที่สุดในการเอาชีวิตรอด นั่นคือเรือชูชีพหายไป1ลำ แล้วก็เอกสารเดินเรือส่วนใหญ่ของกัปตัน
เอกสารเดินเรือ
ใช่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์นำทางชิ้นสำคัญอย่างโครโนมิเตอร์ ซึ่งเป็นนาฬิกาความแม่นยำสูงที่จำเป็นมากในการหาตำแหน่งกลางทะเล กับเซ็กซ์แทนก็หายด้วย
มันเหมือนกับว่า พวกเขาวางแผนที่จะไปไหนสักแห่ง แต่ก็รีบร้อน มันย้อนแย้งกันเองจริง ๆ แล้วหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่ทิ้งไว้คืออะไรครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดคือสมุดปูมเรือค่ะ
อ๋อ สมุดปูมเรือ
บันทึกสุดท้ายลงวันที่ 25 พฤศจิกายน เวลาตี 5 ระบุตำแหน่งเรืออยู่ใกล้ๆหมู่เกาะอซอส
หมายความว่าไงครับ
มันแปลว่า หลังจากบันทึกครั้งสุดท้าย มีช่วงเวลาที่ว่างเปล่าไปถึง 9 วันเต็มๆ ก่อนที่เรือเดกราเทียจะมาเจอ
9 วันเลย
ใช่ค่ะ แถมตำแหน่งที่เจอก็อยู่ห่างจากจุดสุดท้ายในบันทึกไปอีกตั้ง 400 ไมล์ทะเล
โห
คำถามคือเรือลอยมาเองไกลขนาดนั้นได้ยังไง แล้วทำไมกัปตันบริกส์ถึงตัดสินใจพาทุกคนสละเรือที่ยังใช้งานได้ดีลำนี้
เป็นใครก็ต้องงงครับ กัปตันมอร์เฮาส์เลยตัดสินใจแบ่งลูกเรือของตัวเองส่วนหนึ่ง ไปคุมเรือแมรี่ เซเลสแล้วก็ลากเรือทั้งสองลำเดินทางต่อไปอย่างยิบรอลตาร์ที่อยู่ห่างไปอีก 600 ไมล์ทะเล
ใช่ค่ะ เพื่อจะรับเงินรางวัลจากการกู้เรือตามกฎหมาย
ซึ่งก็น่าจะเป็นการจบเรื่องที่สวยงาม แต่เปล่าเลย เรื่องมันเพิ่งจะเริ่มต้น
ที่จิบรอลตาร์นี่เองค่ะ ที่เรื่องราวเปลี่ยนจากปริศนาลึกลับ กลายเป็นการสืบสวนคดีฆาตกรรม
อ้าว
การไต่สวนที่นั่นนำโดยอัยการสูงสุดชื่อโซลี่ฟลัดซึ่งเป็นคนที่เชื่ออย่างหัวปักหัวปั๊มว่ามันต้องมีฝีมือมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆ ไม่มีทางเป็นอุบัติเหตุ
เหมือนกับว่าอัยการฟลัดคนนี้มีธงในใจมาตั้งแต่แรกแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ ทันทีที่เขาเห็นสภาพเรือ เขาก็ตั้งทฤษฎีเลยว่าลูกเรือของ Mary Celeste ต้องแอบดื่มแอลกอฮอล์ที่บรรทุกมาจนเมามาย
เมาแล้วก็
แล้วเกิดคลั่งอาละวาดฆ่ากัปตันบริกส์กับครอบครัว ก่อนจะหนีลงเรือชูชีพไป
โห
เขายังอ้างว่าเจอร่องรอยน่าสงสัยอย่างรอยบากที่หัวเรือ ที่เขาเชื่อว่าคนร้ายทำขึ้น เพื่อจัดฉากว่าเรือไปชนอะไรมา
เดี๋ยวนะครับ แล้วที่เขาอ้างว่าเจอรอยเลือดบนดาบของกัปตันเหรอครับ ฟังดูเหมือนเป็นหลักฐานมัดตัวเลย แล้วทำไมเรื่องมันถึงไม่จบตรงนั้น
นั่นเป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเจอสิ่งที่ดูเหมือนคราบบนดาบของกัปตันที่เก็บไว้ใต้เตียงจริงรวมถึงบนราวเรือด้วย
ครับ
แต่พอส่งไปตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าล้ำสมัยมากแล้ว ผลกลับออกมาว่า
ว่า
ไม่ใช่เลือดเลยสักนิด และไม่มีหลักฐานการต่อสู้ใด ๆ บนเรือทั้งสิ้น
อ้าว แล้วพอไม่มีหลักฐานอัยการฟลัดทำยังไงต่อครับ เขายอมแพ้ไหม
ไม่เลยค่ะ เขากลับยิ่งสงสัยหนักกว่าเดิม แต่คราวนี้เป้าหมายเปลี่ยนไปที่คนเจอเรือ
ฮะ คนเจอเรือเหรอครับ
ค่ะ คือกัปตันมอร์เฮาส์และลูกเรือของเดกราเซีย เขาเชื่อว่าสองคนนี้อาจจะรู้จักกัน และวางแผนร่วมกันฆ่าคนบนแมรี่ เซเลสเพื่อฮุบเรือแล้วแบ่งเงินรางวัลกัน
โห กลายเป็นว่าคนที่ทำความดีช่วยกู้เรือกลับมา กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งไปซะอย่างนั้น มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งค่ะ การไต่สวนยืดเยื้ออยู่หลายเดือน สุดท้ายศาลก็ไม่พบหลักฐานที่จะเอาผิดใครได้ แต่ความสงสัยของอัยการฟลัดมันฝังหัวคณะลูกขุนไปแล้ว
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลก็คือศาลสั่งจ่ายเงินรางวัลให้ลูกเรือเดกราเซียแค่ 1,700 ปอนด์ซึ่งไม่ถึง1ใน 5 ของมูลค่าเรือและสินค้าด้วยซ้ำ
โอ้โห น้อยมาก
มันเหมือนเป็นค่าจ้างกู้เรือมากกว่าเงินรางวัล และที่เลวร้ายที่สุดคือชื่อเสียงของกัปตันมอร์เฮาส์และลูกเรือก็ด่างพร้อยไปตลอดชีวิต พวกเขาถูกมองด้วยสายตาเคลือบแคลงไปจนตาย ทั้งๆที่เป็นคนค้นพบปริศนานี้
ฟังแล้วหดหู่แทนเลยนะครับ สรุปคือการสืบสวนอย่างเป็นทางการก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลย มันเลยทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามพื้นฐานที่สุดเลยคือ อะไรที่มันจะน่ากลัวขนาดที่ทำให้กัปตันที่มีประสบการณ์สูง ตัดสินใจพาทั้งครอบครัว ทั้งลูกสาววัย2 ขวบลงเรือชูชีพลำเล็กๆ กลางมหาสมุทร
ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆค่ะ
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะ เราต้องมาลองคิดแบบตัดตัวเลือกกันก่อน ทฤษฎีแปลกๆ อย่างเรื่องสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ปลาหมึกยักษ์ หรือมนุษย์ต่างดาว เราคงต้องตัดทิ้งไปก่อน
ครับ เพราะมันไม่มีหลักฐานรองรับเลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือมันอธิบายไม่ได้ว่าทำไมของสำคัญอย่างเรือชูชีพกับอุปกรณ์นำทางถึงหายไป สัตว์ประหลาดคงไม่เลือกขโมยของแบบนั้น
จริงด้วย หรือทฤษฎีโจรสลัดกับการฆาตกรรมก็ดูจะไม่ใช่ เพราะอย่างที่คุยกันไปว่าของมีค่ากับสินค้าแพงๆยังอยู่ครบ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเรามาดูทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้สูงกันดีกว่า ซึ่งส่วนใหญ่มันจะวนเวียนอยู่กับคำว่า ความตื่นตระหนกที่เกิดจากความเข้าใจผิด
และทฤษฎีที่ดูจะเข้าเค้าที่สุดในปัจจุบันก็คือการระเบิดของไอแอลกอฮอล์
อ่า
ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักขึ้นมามากในช่วงหลังๆ ค่ะ เพราะมันเริ่มจากหลักฐานทางกายภาพที่เรามี คือสินค้าบนเรือเป็นแอลกอฮอล์ดิบสำหรับใช้ในอุตสาหกรรม ซึ่งมันระเหยง่ายมาก และอย่างที่บอกไปว่าตอนที่เรือไปถึงท่าเรือที่เจนัว มีการตรวจพบว่าถังไม้โอ๊กแดง 9 ถัง มันว่างเปล่า
ไม้โอ๊กแดง
ใช่ค่ะ ซึ่งไม้โอ๊กแดงเนี่ยมีรูพรุนมากกว่าไม้โอ๊กขาวที่ใช้ทำถังอื่นๆ มันจึงเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดการรั่วซึมของแอลกอฮอล์ แล้วไอก็สะสมอยู่ในท้องเรือที่ปิดทึบ
แต่คำถามคือการระเบิดไม่ใช่เหรอครับ ถ้ามันระเบิดจริงบนเรือก็น่าจะมีร่องรอยไฟไหม้ มีเขม่า มีความเสียหายสิ แต่นี่เรืออยู่ในสภาพดีเกือบ100%เลยนะ
นี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของทฤษฎีนี้เลย มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อ ดรอันเดรียเซลลาที่ University College London เขาเองก็สงสัยในประเด็นนี้เหมือนกัน เลยทำการทดลองสร้างแบบจำลองท้องเรือ Mary Celeste ขึ้นมา
ครับ
แล้วอัดแก๊สบิวเทนเข้าไปแทนแอลกอฮอล์แล้วจุดระเบิด ผลที่ได้มันน่าทึ่งมาก
เกิดอะไรขึ้นในการทดลองครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่าการระเบิดแบบคลื่นแรงดันค่ะ หรือ pressure wave explosion
การระเบิดแบบคลื่นแรงดัน
ใช่ค่ะ คือมันเกิดการระเบิดที่รุนแรงมาก มีลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งออกมา แต่พลังงานความร้อนมันถูกใช้ไปกับการขยายตัวของแก๊สอย่างรวดเร็วจนหมดสิ้น
อ๋อ
มันเกิดขึ้นแล้วก็จบลงในเสี้ยววินาที ผลคือมันแทบไม่ทิ้งร่องรอยการเผาไหม้หรือเขม่าอะไรไว้ในแบบจำลองเลย
ไม่ทิ้งร่องรอยเลย
ที่สำคัญคือมันไม่ได้สร้างความเสียหายให้โครงสร้างของแบบจำลองด้วยค่ะ
พอได้ยินว่าเป็นการระเบิดแบบไม่มีร่องรอยไฟไหม้ แล้วเข้าใจเลยครับ ถ้าผมเป็นกัปตันบริกส์ได้ยินเสียงตุ้มดังลั่นมาจากท้องเรือที่เต็มไปด้วยแอลกอฮอล์ผมก็คงไม่รอพิสูจน์แล้วละครับ ว่ามันจะระเบิดซ้ำอีกรอบไหม
พาครอบครัวหนีก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเป็นกัปตันได้ยินเสียงระเบิดดังมาจากข้างล่าง ฝาปิดช่องระหว่างเรืออาจจะกระเด้งลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตา
ครับ
สิ่งแรกที่คิดในหัวคืออะไรคะ เรือกำลังจะระเบิดเป็นจุน โดยเฉพาะเมื่อมีลูกเมียอยู่บนเรือด้วย การตัดสินใจสั่งสละเรืออย่างเร่งด่วนที่สุด จึงดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที
โอเค เสียงระเบิดเป็นตัวจุดชนวนความกลัว แต่แค่เสียงดังครั้งเดียวมันจะพอให้สละเรือเลยเหรอคะ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมอีก
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว แต่มันอาจเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบของปัญหาเล็กๆ หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันพอดี
อย่างที่สองที่เราต้องพิจารณาคือ ปั๊มน้ำที่เสีย การที่ปั๊มน้ำตัวหนึ่งถูกถอดชิ้นส่วนวางไว้บนดาดฟ้า แปลว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถวัดระดับน้ำในท้องเรืออย่างแม่นยำ
อ๋อ เข้าใจละ คือต่อให้มีน้ำท่วมขังแค่ 3 ฟุตครึ่ง ซึ่งไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าปั๊มเสีย พวกเขาก็อาจจะไม่มีทางรู้ว่าน้ำมันเข้ามาเร็วแค่ไหน อาจจะกำลังคิดในแง่ร้ายว่าเรือรั่วหนัก และกำลังจะจมก็เป็นได้
ใช่ค่ะ พวกเขากำลังบินโดยไม่เห็นหน้าปัดวัดความสูง
แล้วปัจจัยที่ 3ล่ะครับ
ปัจจัยที่ 3 ที่อาจเข้ามาเสริมคือ ความผิดพลาดของเครื่องมือ โดยเฉพาะโครโนมิเตอร์ ซึ่งเป็นหัวใจของการคำนวณตำแหน่งลองจิจูดในทะเล ถ้าเครื่องมือนี้เดินคลาดเคลื่อนไปแค่นิดเดียว ก็อาจทำให้กัปตันบริกส์คำนวณตำแหน่งผิดพลาด คิดว่าตัวเองอยู่ใกล้แผ่นดินอย่างหมู่เกาะอาซอสมากกว่าความเป็นจริงเยอะมาก
งั้นขอผมลองประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ในวันนั้นกัปตันบริกส์อาจจะกำลังเจอกับสภาพอากาศที่ไม่ดีอยู่แล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงระเบิดดังลั่นมาจากท้องเรือ ได้กลิ่นไอแอลกอฮอล์ฟุ้งขึ้นมา
อืม
แถมปั๊มน้ำก็ดันมาเสียทำให้ไม่แน่ใจว่าเรือกำลังจะจมหรือเปล่า และในหัวก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไร เราอยู่ไม่ไกลจากฝั่ง เพราะเครื่องคำนวณตำแหน่งอาจจะเพี้ยน โอ้โห พอทุกอย่างมารวมกันแบบนี้ การตัดสินใจสละเรือมันดูมีเหตุผลขึ้นมาทันทีเลยนะ
มันคือการตัดสินใจภายใต้ข้อมูลที่ผิดพลาดและความกดดันมหาศาลค่ะ เขาอาจจะสั่งให้ทุกคนลงเรือชูชีพ และผูกเชือกยาวๆไว้กับเรือ Mary Celeste กะว่ารอให้สถานการณ์ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นเรือใหญ่
แต่
แต่โศกนาฏกรรมที่แท้จริงอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เชือกที่ผูกไว้อาจจะขาด หรือจู่ๆก็มีลมพายุพัดเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ครับ
ทำให้เรือ Mary Celeste ที่ใบเรือยังกางอยู่ แล่นฉิวหายไปในความมืด ทิ้งเรือชูชีพลำเล็กๆ พร้อมกับ 10 ชีวิต ให้ลอยคว้างอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่บ้าคลั่ง
เป็นภาพตอนจบที่น่าเศร้าและสิ้นหวังมาก แต่ก็ดูจะเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดกับหลักฐานทุกชิ้นที่ถูกทิ้งไว้
ใช่ค่ะ
ปริศนานี้กลายเป็นตำนานไปทั่วโลก ส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้นักเขียนชื่อดังคนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คนคนนั้นคือซานอาเธอร์ โคนัน ดอยล์ผู้สร้างเชอร์ล็อกโฮมส์
อ๋อ คนเขียนเชอร์ล็อกโฮมส์นี่เอง
ใช่ค่ะ ในปี 1884 ก่อนที่เขาจะดังเปรี้ยงปร้าง เขาได้เขียนเรื่องสั้นชื่อ J. Habakkuk Jepson Statement โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากคดีนี้ แต่เขาเปลี่ยนชื่อเรือเป็นมารีเซเลสต์
มารีไม่ใช่แมรี่
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
แต่งเรื่องใหม่นี่คือขนาดไหนครับ
โอ้โห ในเรื่องของเขามีทั้งการฆาตกรรมโหด มีตัวละครทาสที่ลุกขึ้นมาแก้แค้นเรายึดเรือ คือมันเป็นพล็อตนิยายที่ตื่นเต้นเร้าใจมาก
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้ชื่อมารีเซเลสต์เป็นที่จดจำของผู้คนทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ข้อมูลจริงกับเรื่องแต่งปนเปกันไปหมด หลายคนยังเข้าใจผิดว่าเรือชื่อมารีเซเลสต์อยู่เลยจนถึงทุกวันนี้
<laughs> กลายเป็นว่าเรื่องจริงมันเศร้า แต่เรื่องแต่งกลับทำให้มันโด่งดังขึ้นไปอีก และชะตากรรมของเรือ Mary Celeste ลำจริงเหรอครับ หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้จบสวยๆเลย
ไม่เลยค่ะ ชีวิตหลังจากนั้นของเรือลำนี้เหมือนต้องคำสาปจริงๆ
ยังไงครับ
มันกลายเป็นเรือที่ไม่มีใครอยากได้ ถูกเปลี่ยนเจ้าของถึง 17 ครั้งในรอบ 13 ปีถัดมา แต่ละเจ้าของก็ขาดทุนยับ
17 ครั้งใน 13 ปี
ใช่ค่ะ แถมยังมีกัปตันอีกคนนึงที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันบนเรือลำนี้ด้วย
เหมือนเป็นเรืออับมงคลไปแล้ว แล้วจุดจบของมันล่ะครับ
จุดจบของมันก็อนาถไม่แพ้กันค่ะ ในปี 1885 กัปตันคนสุดท้ายชื่อกิลแมนซีปาร์เกอร์ตัดสินใจว่าจะใช้เรือลำนี้ทำเงินเป็นครั้งสุดท้าย
แต่
ด้วยวิธีที่ผิดกฎหมาย
ถูกต้องครับ
เขาวางแผนฉ้อโกงประกันภัย บรรทุกสินค้าถูกๆ อย่างรองเท้าบูทกับอาหารแมวลงเรือ แต่ทำเอกสารปลอมว่าเป็นสินค้าราคาสูง
แล้วก็
แล้วก็จงใจขับเรือพุ่งชนแนวปะการังโรเชลัวในเฮติให้เรืออับปาง
แล้วแผนสำเร็จไหมครับ
ไม่สำเร็จค่ะ แผนมันหยาบเกินไป บริษัทประกันจับได้ ปาร์เกอร์ถูกดำเนินคดี ถึงจะรอดคุกมาได้ แต่เขาก็ล้มละลาย เสียชื่อเสียง และเสียชีวิตอย่างอนาถาในอีก 3 เดือนต่อมา
โอ้
แต่ที่น่าขนลุกคือ อาถรรพ์มันยังไม่จบค่ะ ผู้สมรู้ร่วมคิดคนหนึ่งของเขาเกิดเสียสติไปเลย ส่วนอีกคนก็ฆ่าตัวตาย
เฮ้ย เหมือนกับว่าคำสาปของ Mary Celeste ยังคงตามหลอกหลอนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมันจนถึงวาระสุดท้าย
ขนาดซากเรือยังหาไม่เจอเลยใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีคนอ้างว่าเจอในปี 2001
มีการอ้างแบบนั้นจริงค่ะ แต่พอเอาชิ้นส่วนไม้ไปตรวจสอบอายุด้วยเทคนิค Dendrochronology ก็พบว่าเป็นไม้จากต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปี 1894
ซึ่งก็คือหลังจากที่เรืออับปางไปแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเวลาเกือบ 10 ปีหลังจากที่ Mary Celeste อับปางไปแล้ว เท่ากับว่าจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เคยเจอซากที่แท้จริงของมันเลย
สุดท้ายแล้ว แม้ว่าทฤษฎีการระเบิดของแอลกอฮอล์บวกกับพายุที่สมบูรณ์แบบของปัญหาทางเทคนิค จะดูเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุด แต่มันก็ยังเป็นแค่ทฤษฎี เราไม่มีทางรู้ความจริง 100%ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของคนทั้ง 10 ชีวิตนั้น
เราอาจจะพอคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือ แต่เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคน
ช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขาในเรือชูชีพลำเล็กๆ กลางมหาสมุทรที่ว่างวางนั้น คงเป็นปริศนาที่ถูกคลื่นลมกลืนหายไปตลอดกาลเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะว่าการตัดสินใจเพียงชั่ววูบที่เกิดจากความกลัวและข้อมูลที่ผิดพลาด มันสามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่กลายเป็นตำนานเล่าขานมาได้เป็นร้อยๆปี
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับว่า ถ้าเราเป็นกัปตันบริกส์ในวันนั้น เจอกับสถานการณ์กดดันแบบเดียวกัน ทั้งเสียงระเบิด ปั๊มน้ำเสีย และความไม่แน่ใจเรื่องตำแหน่งของเรือ เราจะตัดสินใจเหมือนกับเขาหรือเปล่า คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าการตัดสินใจสละเรือของเขาเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ